สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว ยู เอส บี Wireless นะครับ ยี่ห้อ Mercusys AX สามร้อย Nano Wireless USB Adapter ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi หก แต่เป็นในคลื่น สองจุดสี่ จี นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ ห้าจี ตัวนี้ก็มีเขียนว่าความเร็วที่ สองจุดสี่ จี นะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เมกะไบต์ จากความเร็วก็เยอะกว่าตัวที่เป็น ยู เอส บี Wireless ที่เป็นเวอร์ชัน เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ในราคานี้นะครับ ก็อย่าหวังว่าจะได้ ห้าจี ยกเว้นว่าเป็นของจีนที่ว่าคุณภาพต่ำๆนะครับ อาจจะใช้ได้ สองสาม วันพังอะไรพวกนี้อาจจะหาได้ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าตัว ยู เอส บี ข้างในเป็นยังไง แล้วก็เราจะไปทดสอบความเร็วจริงๆว่ามันได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เมกหรือเปล่าตรงนี้ก็จะมีสกรีนยี่ห้อเอาไว้ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ก็เสียบไปที่ช่อง ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว driver ก็จะติดตั้งอัตโนมัติ ของใครที่ไม่ขึ้นตัว driver นะครับ หรือว่าขึ้นยังไม่ขึ้น มันก็จะมีในตัว This พี ซี เป็นไดร์ของตัว Wireless USB ขึ้นมานะครับ เข้าไปติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ ตอนนี้ตัวไดร์ก็หายไปแล้วนะครับ แสดงว่าตัว driver ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คตัว driver กันก่อน ตอนนี้ตัว driver ก็ขึ้นแล้วนะครับ เป็นตัวที่ชื่อ Mercusys ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิด Wi-Fi ที่เป็นของเครื่อง เดี๋ยวผมจะทดสอบตัว ยู เอส บี Wireless ตัวนี้ คลื่นที่มองเห็นนะครับก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ ตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้เราเตอร์เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งเก้า อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็วิ่งอยู่ที่ความเร็วไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ มาดูอัปโหลด อัปโหลดวิ่งอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ก็วิ่งได้แค่นี้เอง ทดสอบอีกครั้งจากการทดสอบนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณนี้หมดเลย เดี๋ยวผมจะทดสอบกับตัว Wi-Fi ในเครื่อง ก็อย่างที่เห็นนะครับของโน้ตบุ๊กก็จะดีกว่าตัว ยู เอส บี Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ที่มีราคาประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว Wireless USB ของ Mercusys AX สามร้อย ตัวนี้ ความเร็วนะครับก็ประมาณ ห้าสิบ เมก จากที่ทดสอบกับคลื่น สองจุดสี่ จี สำหรับราคานี้นะครับ คนที่ต้องการให้เครื่องคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตใช้ พอที่จะค้นหาข้อมูลนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ ถ้าดู YouTube ดูหนังออนไลน์นะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ก็หาตัวที่รองรับ ห้าจี แต่ก็ตามราคานะครับ ตัวนี้แค่ตัวนี้นะครับ ผมได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ